ตอนที่สามเขียงสังหาร ตั้งแต่วันนั้น ความผิดปกติก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นในชีวิตของป้าจอย ทุกครั้งที่เธอจับมีดหรือเห็นเขียงไม้ กลิ่นคาวเลือดหมูจะรุนแรงจนแสบจมูก แม้จะล้างมือเท่าไหร่ กลิ่นนั้นก็ไม่หายไป เธอได้ยินเสียงหมูร้องโหยหวนแว่วมาจากห้องเย็นอยู่บ่อยครั้ง ร่างกายของป้าจอยเริ่มมีอาการปวดเมื่อยตามข้อต่างๆ อย่างรุนแรง โดยเฉพาะข้อเท้าและข้อมือ คล้ายถูกมัดตรึงไว้เป็นเวลานาน ผิวหนังของเธอก็เริ่มมีผื่นแดงคล้ายรอยถลอกหรือรอยบาดเล็กๆ ปรากฏขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการของหลานชาย ตาเล็กก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆ เด็กน้อยซึมลง หายใจรวยริน จนต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ป้าจอยเริ่มสวดมนต์ภาวนา แต่ในใจเธอก็เริ่มสงสัยแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลานและตัวเธอเอง คือผลกรรมที่กำลังตามสนอง วันหนึ่ง ขณะที่ป้าจอยกำลังสับเนื้อหมูอยู่บนเขียง เสียงร้องโหยหวนของหมูก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและรุนแรงกว่าเดิม มีดในมือป้าจอยหลุดกระเด็น เลือดที่จากนิ้วที่ถูกบาดหยดลงบนเขียง เสียงหัวเราะเยาะคิกคักดังขึ้นรอบตัวเธอ พร้อมกับเสียง อูดอูดที่ดังระงม ป้าจอยเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆแผงเนื้อ ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ภาพของหมูที่ถูกเธอทรมานปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจน พวกมันจ้องมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้น ใบหน้าของป้าจอยซีดเผือดราวกับศพ ทันใดนั้น ร่างกายของป้าจอยก็แข็งทื่อ เธอรู้สึกเหมือนถูกมองไม่เห็นตรึงไว้กับที่ แขนขาถูกดึงรั้งจนปวดร้าว ขาอ่อนแรงทรุดฮวบลงบนเขียงไม้ใหญ่ ใบหน้าสัมผัสกับพื้นเขียงที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและเศษเนื้อ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งจนเธอแทบอาเจียน ป้าจอยพยายามกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา เธอรู้สึกเจ็บแปลบที่แขนและขา ราวกับถูกเหล็กแหลมทิ่มแทงซ้ำๆ ผิวหนังเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งกัดกินลึกถึงกระดูก ร่างกายของเธอเริ่มกระตุกเกร็งอย่างควบคุมไม่ได้ เหมือนการดิ้นรนของหมูที่กำลังจะถูกเชือด ดวงตาของป้าจอยเบิกค้าง ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นคือใบหน้าของตัวเอง ที่กำลังหัวเราะเยาะอย่างชั่วร้ายสะท้อนอยู่ในแอ่งเลือดบนเขียง พร้อมกับเงาขนาดใหญ่ของมีดสับเนื้อคมกริบ ที่ยกขึ้นสูง และฟาดลงมาอย่างสุดแรง เช้าวันรุ่งขึ้น เสียงโกลาหลดังขึ้นที่แผงขายเนื้อของป้าจอย เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ ร่างของป้าจอยถูกพบอยู่บนเขียงไม้ใหญ่ในสภาพที่ไม่มีใครอยากจดจำ ดวงตาของเธอยังคงเบิกค้างมองไปยังท้องฟ้าที่กำลังจะสว่างไสวัย แต่ปราศจากชีวิตใด ๆ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่วตลาด และเรื่องราวของเขียงอาถรรพ์ที่จะถูกส่งต่อจากปากสู่ปากไปอีกนานแสนนาน เรื่องราวของป้าจอยจบลงแล้ว แต่เรื่องราวเวรกรรมอื่นๆ ยังมีอีกมากมายที่รอให้คุณค้นพบ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นที่จะทำให้คุณขนลุก และแง่คิดดีๆ จากบ่วงกรรมที่ตามสนอง อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆได้รู้ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่องของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ